ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเป็นรอบสองนะครับ <laughs> เออ เมื่อกี้ผมอัดไปแล้วนะครับ ประมาณสองหน้านะครับ ลืมกดอัดครับ ใช่ครับ พากย์ตั้งนานลืมกดอัดนะครับ ก็ <laughs> พากย์ใหม่ครับไป <coughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ไปรับชมรับฟังคลิปกันเลยดีกว่าครับ ไป The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เอ้อระเหย หนึ่ง แองเจเล่เพิ่งสังเกตเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขามองไปที่ด้านหลังของมือที่มีเครื่องประดับสีเงินที่มีแสงแวววาว มันมีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้านี้ แต่แองเจเล่ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าควรจะใช้เวลาเรียนศาสตร์แห่งความตายมากขึ้น ดูเหมือนว่าข้ามองเห็นคำสาปที่เป็นรูปร่างและวิญญาณที่มีความเกลียดชัง แปลก แองเจเล่ขมวดคิ้ว และเขาก็ปิดแขนของเขาอีกครั้ง เปี้ยง ทำไงเนี่ย เปี้ยง อย่างเงี้ย <laughs> เสียงฟ้าร้องทำให้ป่าสว่างขึ้นวูบหนึ่ง แองเจเล่ถามรายละเอียดบางอย่างกับนายพรานและตัดสินใจที่จะหลบฝน นายพรานชี้ไปหาหอเฝ้าระวังและแองเจเล่ก็พยักหน้า เขารีบผูกม้าและรถม้าไว้ที่ต้นไม้ขนาดใหญ่ แองเจเล่คว้าทุกสิ่งที่สำคัญและตั้งการแจ้งเตือนโดยการกระจายอานุภาพพลังงานของเขาในพื้นที่ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังหอเฝ้าระวังพร้อมกับนายพราน ข้าจะสร้างกองไฟภายในเมื่อปิดประตูแล้วมันจะทำให้อุ่น นายพรานนำแองเจเล่นำทางแองเจเล่ ในขณะที่พวกเขาเดินผ่านป่าสภาพแวดล้อมก็สว่างขึ้นเป็นครั้งคราว มันเป็นเรื่องดีจริงๆหรือที่จะทิ้งรถม้าของท่านไว้ที่นั่น นายพรานถามเสียงดัง ไม่เป็นไร ข้าจะพบมันแม้ว่ามันจะถูกขโมยไปก็ตาม แองเจเล่ยิ้มให้เขา นายพรานสับสนเล็กน้อย แต่เขาตัดสินใจที่จะไม่ถามอะไรที่ไม่จำเป็น พวกเขาเดินผ่านพุ่มไม้หลายครั้ง พวกเขามาถึงหอเฝ้าระวังที่สร้างบนเนินเขาเล็กๆ หลังจากผ่านไปหลายนาที แองเจเล่ยืนอยู่ที่ประตูจากนั้นก็หันกลับไปมองข้างล่าง สถานที่นี้อยู่ไม่ไกลมีรถม้าของเขาอยู่ ประตูสีเทาหนาและหนักหอคอยอาจจะสร้างมาหลายปีแล้วเนื่องจากเขาเห็นรอยแตกที่ผนัง นายพรานพยายามอยู่ครู่หนึ่งเพื่อขยับประตู ต้นไม้รอบหอมันสูงเกินไป ข้าเพิ่งเห็นวันนี้ มันค่อนข้างดีใช่ไหม ประตูเปิดอย่างช้าๆ แองเจเล่มองไปภายใน แต่สิ่งเดียวที่เขาเห็นก็คือบันไดวนตรงกลาง นายพรานอาจทำความสะอาดห้องแล้ว เนื่องจากแองเจเล่ไม่พบใยแมงมุมแม้แต่นิดเดียว มีกองไฟที่ดับแล้วอยู่ข้างบันได แต่ก็ยังมีควันมาจากนั้น มาจากมันหรือเปล่า ความอบอุ่นจากเปลวไฟยังคงอยู่ อย่างไรก็ตาม แองเจเล่รู้สึกบางอย่างผิดปกติ ในขณะที่เขาเดินเข้าไป และมีอาการขนลุก เขามองไปรอบๆ แต่ไม่พบสิ่งที่น่าสงสัย นายพรานเดินไปที่กองไฟและแหย่ถ่าน ด้วยกิ่งไม้เพื่อทำให้มันสว่างขึ้นอีกครั้ง แสงไฟสีเหลืองได้อบอุ่นสว่างขึ้นอย่างรวดเร็ว เชิญนั่งครับท่าน นี่เป็นทั้งหมดที่ข้ามี นายพรานวางผ้าขนหนู นายพรานวางผ้าห่มสีเทาข้างกองไฟ ความรู้สึกแปลกๆได้หายไป กองไฟสว่างขึ้น แองเจเล่พยักหน้าและนั่งลงข้างกองไฟ นายควานนายพรานคว้าผ้าห่มอีกผืนและนั่งตรงข้าม แองเจเล่เฝ้าดูนายพรานวางตะแกรงข้างเตาผิงและเริ่มย่างเนื้อที่เขานำมาจากกระเป๋า เฮ้ เมื่อเจ้าเข้าหอคอยมาครั้งแรก เจ้าเห็นอะไรอีกไหม แองเจเล่ถามนายพรานพยักหน้า ครับ ข้าตั้งกองไฟแล้วพบท่านในขณะที่ตัดไม้แต่สถานที่นี้มันเย็นมาก อะไรวะ แองเจเล่ขมวดคิ้วและหยุดพูด เขามองออกในหน้าต่าง แต่สายฝนเป็นสิ่งเดียวที่เขามองเห็น ประตูมันส่งเสียงหอนเหมือนผีกำลังร้องไห้เมื่อมีสายลมพัดผ่านช่องว่าง หลังจากที่ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ท้องฟ้าก็โปร่งและเมฆสีเทาก็หายไป แองเจเล่ลุกขึ้นยืนในขณะที่นายพรานย่างกวางของเขาเสร็จ ท่านต้องการกวางไหมครับท่าน <coughs> นายนายพรานลุกขึ้นยืนและถาม ไม่เป็นไร ขอบคุณ แองเจเล่นำเหรียญเงินออกมาหลายเหรียญและโยนไปให้นายพราน ขอบคุณสำหรับข้อมูลและที่พักพิง แต่ข้าแนะนำให้เจ้าอย่าอยู่ที่นี่นานเกินไป สถานที่นี้มีผีสิง แองเจเล่หันกลับไปและเช็ดฝุ่นออกจากชุดของเขาและเดินไปทางรถม้าของเขา นายพรานเพียงแค่ยืนอยู่ที่นั่นหลังจากได้ยินคำพูด เขาไม่เข้าใจว่าทำไมแองเจเล่ถึงบอกว่าสถานที่นี้มีผีสิง หลังจากผ่านไปหลายนาทีเขาก็พึมพำ เป็นคนที่แปลกอะไรอย่างนี้ เขาโยนเหรียญเงินหลายครั้งและยิ้ม แต่ใจกว้าง นายพรานนั้นนั่งลงอีกครั้งและคว้าเนื้อกวางย่างและเริ่มโรยเครื่องปรุง ตัดฉากนะครับ แองเจเล่ขับรถม้าไปตามเส้นทางที่เปียก ถนนระหว่างต้นไม้มันดูไม่มีที่สิ้นสุด มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาเห็นก็คือโคลนที่พื้น ซีโร่แสดงสถานะของข้า แองเจเล่สั่ง ขณะที่เขาชะลอลงเล็กน้อย กำลังสแกน กำลังถ่ายโอนผล แองเจเล่ ลิโอ ความแข็งแกร่ง สามจุดห้า ความว่องไว ห้าจุดสอง ความอึด หกจุดหนึ่ง พลังจิต ยี่สิบเอ็ดจุดสาม มานา ยี่สิบจุดเจ็ด มานาจะเพิ่มขึ้นเมื่อพลังจิตเพิ่มขึ้น วงเล็บนะครับ ได้ถึงขีดจำกัดของยีนแล้ว สุขภาพดี ก็ไอถึงไอขีดจำกัดของสุขภาพยีนคือพวกพละกำลังความแข็งแกร่งนะครับก็อย่าเข้าใจผิดนะไอพลังจิตไม่มีขีดจำกัดนะครับ แองเจเล่ขมวดคิ้ว เขาทำสมาธิทุกวันหลังจากที่ทำลายขีดจำกัด แต่พลังจิตของเขาเพิ่มเพียงขึ้นเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง และมานายังต่ำกว่าพลังจิต นั่นมันหมายความว่ามีบางส่วนที่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นมานา มันเป็นส่วนหนึ่งของผลข้างเคียงที่ใช้ยา ยาที่เขาได้ใช้ไปเพื่อเพิ่มพลังจิตอย่างมาก แต่มันก็มีผลข้างเคียงเมื่อพลังจิตของคนคนหนึ่งพุ่งอย่างรวดเร็วเช่นนั้น ความคืบหน้าของข้าช้ามากและมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ ขั้นต่อไปคือของเหลว มันจะใช้เวลามากกว่าสามสิบปี ถ้าข้าไม่พบทางลัด นอกจากนี้การเพิ่มความบริสุทธิ์พลังจิตของข้าควรจะเป็นสิ่งสำคัญ มิฉะนั้นมันจะไม่เพิ่มไปตามอัตราปกติ แองเจเล่รู้ว่าเขาควรทำอะไร หลังจากที่ข้าจะต้องหลังจากนี้ข้าจะต้องหาวิธีทำให้พลังจิตของข้าเพิ่มขึ้น เขารีบค้นหาฐานข้อมูลสำหรับข้อมูลที่เกี่ยวกับพลังจิตและเริ่มอ่านขณะที่รถม้ากำลังเคลื่อนที่ ต้นไม้ที่อยู่ข้างทางมันสูงกว่าก่อนหน้าก่อนหน้านี้ แองเจเล่พบกับทางแยกจำนวนมาก แต่ยังเข้าใกล้เงาอะไร แต่ยังเข้าใกล้ป่าเงา เขาเดินทางโดยไม่หยุดสองวัน ในที่สุดแองเจเล่ก็มาถึงสี่แยก มันเป็นอีกวันที่มีเมฆครึ้ม สายลมยังคงพัดผ่าน ต้นไม้ทำให้ใบไม้สั่นไหว ป้ายถนนสีน้ำตาลอยู่ตรงกลางของสี่แยก มีคำเขียนไว้แต่มันแทบจะมองไม่เห็น และฝนก็ทำให้มันอ่านยากขึ้น แองเจเล่ลงจากม้าและเดินไปที่ป้าย ป่าเงาอยู่ซ้ายมือของทิศทางที่เขามาจากหอเฝ้าระวัง ในขณะที่อีกสองเส้นนำไปสู่เมืองต่างๆสองแห่ง บางตัวอักษรได้หายไป ดังนั้นเขาจึงไม่แน่ใจเกี่ยวกับชื่อของเมืองเหล่านี้ แองเจเล่มองไปที่ทิศทางของป่าเงา และได้พบกับเส้นทางที่มืด ต้นไม้ทั้งสองข้างได้บดบังแสงอาทิตย์ จนยากที่จะมองทะลุผ่าน มันเกือบจะเหมือนอุโมงค์ที่ทำจากต้นไม้ มีเพียงแสงอาทิตย์ที่มาจากต้นข้างด้านข้าง และแสงเหล่านั้นดูเหมือนเลเซอร์สีขาว ก็เป็นรูเล็กๆอะแองเจเล่หันกลับไปและไปที่รถม้า ไป เขาฟาดแส้ม้าเริ่มขยับไปทางซ้ายหลังจากที่เขาดึงบังเหียน อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลบางอย่าง ม้าก็หยุดหน้าอุโมงค์และเดินและเริ่มเดินไปทางข้างๆ พวกมันหยุดร้องและไม่ยอมเข้าไป แองเจเล่กังวลเล็กน้อยและฟาดแส้ไปที่พวกมันหลายครั้ง แต่ม้าก็ยังไม่ขยับ เขามองไปที่เส้นทางที่มืด จากนั้นก็เข้าไปในม้า เข้าไปในรถม้า เพื่อจัดเตรียมอุปกรณ์ของเขา เขาลงจากม้าหลังจากผ่านไปหลายวินาที พร้อมกับธนูโลหะเงิน ขนาดใหญ่ที่หลังของเขามีลูกมีซองลูกธนูข้างๆ เขายังสวมชุดเกราะป้องกัน แองเจเล่ดูป่าเถื่อนและแข็งแกร่ง มีกระเป๋าเสบียงอยู่ในมือ เนื่องจากเขาไม่แน่ใจเกี่ยวกับระยะทางระหว่างเขาและป่าเงา เป็นอีกครั้งที่เขากระจายอานุภาพพลังงานลมรอบม้าเพื่อตั้งการเตือนในกรณีที่มีคนเข้ามาใกล้ หลังจากที่เตรียมพร้อมแล้ว แองเจเล่ก็เดินไปที่ถนนในป่าเงา สายลมที่นี้อุ่นและเขาได้กลิ่นหอมของดอกไม้ มีกระต่ายสีเทาอยู่ที่เส้นทาง มันจ้องมาที่แองเจเล่ เคร่ง แองเจเล่เหยียบแกลก ขอโทษนะครับ แกลก แองเจเล่เหยียบกิ่งไม้ทำให้มีเสียงดัง กระต่ายกลัวรีบกระโดดกลับเข้าไปในพุ่มไม้ แองเจเล่ยังคงมองไปรอบๆ ขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้า เขาเดินเร็วมากและรอยเท้าของเขาก็ลึก แองเจเล่เดินอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็เอาแผนที่ออกมาตรวจสอบตำแหน่ง ของเขาอีกครั้ง หลังจากที่เวลาผ่านไป เขาก็มาถึงพื้นที่ว่างที่เต็มไปด้วยหญ้า มีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าสิบเมตรอยู่ตรงกลาง แองเจเล่เอาเศษไม้ที่เขาได้รับจากโอมิเคนออกมาและก้าวไปข้างหน้า เขาหยุดใกล้กับรากที่อยู่เหนือพื้นดินและลำต้นของต้นไม้ก็เริ่มสั่น มีสองรอยสีแดงค่อยๆเปิดที่ต้นไม้และมีใบหน้าของมนุษย์ขนาดใหญ่ปรากฏบนผิวของลำต้น กิ่งไม้รวมตัวกันเป็นสองขาอะไรทั้งสองข้างจนกลายเป็นแขน เจ้าคือไดรแอดใช่ไหม ข้ามีของของโอมิเคน และข้ามีคำถามที่จะถาม แองเจเล่จ้องไปที่ต้นไม้อยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็โยนเศษไม้ไปในอากาศ เศษไม้ถูกคว้าด้วยกิ่งไม้และเข้าไปสู่สายตาของไดรแอด มันเป็นของที่ข้าให้โอมิเคน เจ้าต้องการอะไร เสียงของไดรแอดนั้นลึกและแหบ เอลฟ์ไม้ที่อาศัยอยู่ที่พันธมิตรแอนดีสอยู่ที่ไหน แองเจเล่ตัดสินใจถามเรื่องแม่ของเขาก่อน จบไปนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ รู้สึกตอนนี้จะไม่ยาวมากนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ <sighs> ยุ่งๆนะ โอ้ ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปใครไม่อยากฟังก็ปิดไปได้เลยนะครับ อันนี้มาบ่นตอนคลิปนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับ ผมทำวันละคลิปนะครับ แล้วก็วันไหนที่ว่างจริงๆนะครับ ก็จะสองคลิปนะครับ หรือวันไหนที่ผมค้างจริงๆแล้วช่างแม่งงานนะครับ <laughs> ก็อาจจะทำสองคลิปนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ แค่ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มานะครับ ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับ See you.